อู้น้ำใสแห้งเลย น้ำใสแห้งแม่ยกดากขึ้นแน่เด้อ เออนั่นแหละดี เออ มันพัดไปไปหาปลาเหรอ โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังน้ำมันไม่ซัดอีกโอ้เดี๋ยวไปธรรมชาติเลยวันนี้ แค่ที่สิพายเอาน้ำมาพายเอาป่าโอ้ มันค่อยซื้อขากล่องดอก พายไปได้
อันนี้อะดีพ่อกันน้ำด้วย
เออเจ้าต้องคิดตัวนั้นเออค่อยจะพายไปได้เออ เจ้าของนั้นบ่ให้ไอ้มือพายเข้าไหม แต่มือพายน้ำแห้งดีป่ะ ชิดซ้ายเหรอครับชิดซ้ายโอ้เขาแม่แม่เบิ้งหุ่น
อืม
โอ้นี่ถ้ารัฐบาลเขาปรับปรุงตรงนี้นะ แต่ว่าดีกว่าเก่าเด้ โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว เดี๋ยวมนุษย์เมียเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเป็นหยังดอก แต่อย่าไปซีเรียสมัน ซีเรียสหยังไปถามเดี๋ยวนี้ ไปอยู่น้ำเจ้านี่ ย่านบ้านนั่นบ่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
คนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
รอด แล้วแล้วแล้วโอ้นี่ นี่
เป็นการ ลอดห่วงยางที่คุ้มมากๆ สวยมาก
มาแล้วร้อยหกสิบองศา
<laughs> สวยมาก
โอ้เป็นเล่นน้ำว่ามัน